รับบริจาคมารับรองเราไม่เก็บไว้นะครับเราไม่เก็บไว้แล้วนะโมทนาแล้วนะกับทุกท่านที่ได้มอบรางวัลนะขอให้บุญกุศลที่ท่านได้มอบรางวัลและก็บุญกุศลที่ท่านได้มาร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อ ตักมาช้างมาโชคคืนนี้จงเป็นของทุกท่านสาธุชนที่มาร่วมบุญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับมีลูกก็ขอให้เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ของวงตระกูลนะครับนะขอฝากไว้ด้วยสิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับนะวันนี้เรามาเที่ยวงานทั้งทีนะเที่ยวแบบไม่ทิ้งขยะกันเนาะ <laughs> จะกินอะไรแล้วอย่าลืมนะครับนะ เราเที่ยวแบบไม่ทิ้งขยะกันนะทำให้ผู้ใหญ่ก็เก็บขยะเอาไว้เเจอถังค่อยทิ้งหรือไม่ก็วานเด็กไปทิ้งเเราเป็นต้นต้นแบบที่ดีเมื่อต้นแบบดีแล้วลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆเด็กๆก็จะได้เอาไปเป็นตัวอย่างครับนะขอให้เป็นอย่างเอาได้ถุงอีกแล้วโอ้เอาไปใส่ลูกนะงวดนี้ขอให้เงินเต็มถุงนะลูกนะไปบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วบอกว่าจับสลากมาได้ถุงสะพายหนึ่งถุงเออขอให้ค้าขายดีๆนะครับขอให้เงินเต็มถุงไวๆได้เงินได้ทองเต็มถุงนั่นแหละ เอาตอนนี้เอาแล้วผู้ช่วยเอกชัยกับ